สวัสดีครับวันนี้มาเล่น Roller Sky Roller นะครับ มาต่อเลยนะครับ นี่ครับก็มีให้หลบนะครับชื่อ เก็บเพชรไปเรื่อยๆนะครับเพชรม่วงครับ เกมแหกขานะครับง่ายๆ นี่ก็ค่อยๆตามมันนะครับถ้าหล่นมันจะ นี่ครับเย้ถึงเส้นชัยแล้วครับ ไปวิดีโอต่อไปเลยนะครับ ชึบมันก็แหวกขาไปนะครับแล้วก็อุบขาไปแล้วก็เก็บเพชรไปเรื่อยๆแหวกขานะครับ roller โรลเลอร์ไททะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ ครับ อันนี้นะครับก็ ลากไปนะครับอุ้ยข้างหน้ามีกุญแจด้วยนะครับเอาไปทำอะไรไม่รู้นะครับ อย่าให้โดนนะครับไม่งั้นจะล้ม เต้นเลย เต้นท่าอะไรไม่รู้นะครับ ต่อมาเลยนะครับ นี่ชึบ จึบเก็บเพชรไปเรื่อยๆเลยครับ ชึบ ชึบ ชึบชึบชา เสร็จแล้ว ต่อครับ ไม่มีหยุดเลยครับต่อเลยครับ ครั้งนี้เป็นต้องแหกแล้วก็หุบขาแล้วก็ฮึบ มานะครับแล้วก็ชืบมีคันเร่งนะครับอู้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  ข้างหน้าก็มีคันเร่งอีก เพื่อความระทึกใจนะครับแหกขาแหวกขา อันนี้ก็มีคันเร่งอีกโอ้ my god ถึงเส้นชัยแล้ว ต่อไปเลยนะครับ มา เราจะเพิ่ม speed เลยนะครับแล้วก็วู้ เราจะเพิ่ม speed ไปนะครับ speed วู้ จะได้นะครับโอ้ตื่นเต้นจัง มาครับมาครับ เย้ ถึงเส้นชัยแล้วครับเย้ ตอนนี้ครับวันนี้ต้องถึง15นะครับ ให้ได้เลยนะครับ มานะครับ มีคันเร่งอีกแล้วนะครับข้างหน้าครับแล้วก็เพิ่มความระทึกฝึกใจเลยนะครับ ชุบชุบชุบอุ้ยล้มอ่ะ ไม่น่าเลย ทำไมเราดึงคันเร่งไปแล้วก็ฮึบแบกขาแบกขาแบกนะ ก็ฮึบไป ค่อยๆ ค่อยแหวกไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้าก็มีคันเร่งอยู่แล้วครับชืบ โอ้ my god คันเร่งไปเรื่อยๆเลย มันคันเร่งแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆไปนะครับทีละนิดทีละหน่อย ก็ได้กุญแจมาแล้วนะครับ ไขกุญแจกันนะครับ ทึบ กูได้เพชร อันกลาง อันกลางก็ได้เพชร อีกอันหนึ่ง ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี เอาแถวไหนดีครับ สองกันแถวที่สอง ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้าย เอาขวาแล้วกัน เฮ้ย ขวา ทำไมขวาร้ายซ้ายดี <laughs> ขวาร้ายแต่ได้ดีทั้งนั้น ไปเลยนะครับ ไม่หยุดไม่ยั้ง อีก3เลเวลเราก็จะจบคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วก็ แหกขาไปนะครับ แหวกแหนกขาไปครับ ชึบ แหกขาไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ถึงเส้นชัยแล้ว ง่ายจัง ขับไปเลยครับ พอเลยนะครับ ไปเลยครับ นี่ครับ มาแล้วครับ อึ๊บ ชึบ ปึ๊บ อึ๊บ เร่งคันเร่งไปนะครับ เมื่อกี้ เราต้องห้ามสะดุดนะครับ ถ้าสะดุดเราก็ล้มนะครับ เมื่อกี้สะดุดนิดนึง แล้วก็เร่งคันเร่งไปเรื่อยๆครับ หุบขา แหวกขา หุบขา เข้าไป ถึงเส้นชัยอย่างประนีประนอม ต่อเลยครับ แบกขา หุบขา แบก หุบขา แบกขา แล้วเราก็ไปตามเก็บเพชร อุ้ย อุ้ย ล้ม ตกเหวเลย เอาเลยครับ เอาล้มอีกแล้ว ล้มอีกแล้วครับ ชึบ นี่ครับ เราก็ตามไปเลยเลยนะครับ เกือบล้มนะครับ แบกขาไปเรื่อยครับ แบกขาครับ แบกขา หุบขา แบกขา หุบขา แบกขา หุบขา แบกขา เย้ ได้แล้วครับ ก่อนนะครับ